อ๋อสวัสดีครับ พี่น้องครับ มื้อนี้ครูหมดสิพาตอนผักหวานครับ ธรรมดาเขาตอนก็มีหลายสุบันด้วยกัน ครับตอนได้สุบันตอนได้ทุกทีแต่นั้นแล้ว ผมตอนนี้ บ่ไปแข่งกับตลาด อยากให้พี่แม่น้องเอาเฮ็ดวิธีเฮ็ดง่ายๆ นำไปใส่เพราะว่าไปซื้อ เขามันแพงครับต้นหนึ่ง ปลูกก็ง่ายยาก นะครับผักหวานนี่ง่ายยาก แต่ว่าแนวดีนี่ ตอนเอาครับผู้ใดมีต้นแล้วพอต้นอยู่ป่าอยู่ไสก็ตามครับ มีพี่มีน้องขอกัน ขอแบบพอเพียง <laughs> นะครับ นั่นแหละผมอีกผู้หนึ่งครับที่มี ต้นที่ผมเพาะไว้หลายปีแล้วนะครับ ผมเลยสิทาบเลยสิตอนกิ่งแล้วสิพาพี่น้องไปเบิ่งวิธีการตอนกิ่งแบบง่ายๆแบบพอเพียงแบบประหยัดนะครับ แค่เริ่มต้นก็คือ มีขุยมะพร้าวนี่แหละครับคู่มือนี่ นะครับขุยมะพร้าวแล้วก็กรอกถุงแบบนี้แหละครับนี่ เรากรอกถุงได้แล้วบัดนี้ก็แค่เฮ็ดเตรียมความพร้อมไว้จังซี่แล้วก็ขึ้นต้นเลยครับ อย่าลืมอีกแนวหนึ่งครับพี่น้อง ตอนกิ่งไม้เพราะว่าที่ไม่ยังตอนยังก็ทำประเภทตอนอยากให้มันดีตรงตอนหน้าฝนครับ โอกาสตายก็บ่มีครับมีหน่อย นะครับโอกาสตายมีหน่อยมากเลย แต่โอกาสติดโอกาสรอดสูง อย่าไปเห็นยามแล้งนี่คือวิธีการตอนนะครับหลักการตอนที่เป็นทัน แต่ว่าบ่ทับบ่แม่นคู่หม้อไม้แห้ง กิ่งเกษตรเด้ <laughs> เดาคือกันประมาณเอาแต่ว่าเฮ็ดแม่นลองแล้วครับผมทดลองเบิ่งแล้ว ฝากพี่ฝากน้องให้ตอนยามนี้เด้ออย่าไปตอนยามมันหน้าหนาวครับ ความชุ่มชื้นบ่มีหยังก็แห้งต้นไม้สิตาย นะครับ ฝากพี่ฝากน้องแล้วผมก็สิไปพาไปตอนพุ่นแล้วครับบัดนี้ หลังจากมันแล้วโอ้ยหยังมีแต่เสือกฟางครับคุยข้าวนะครับหน่อยๆเนี่ยไป เฮ็ดไป พอบ่ได้ซื้อเพิ่นซื้อกิ่งหนึ่งก็หลายร้อยครับเป็นร้อย พี่น้องผู้สนจิตสนใจอยากได้ นะครับอยากรู้วิธีการ ขันอยู่ใกล้ก็มาหาผมได้ครับผมสิสอน นะครับตอนในสุเนียว บ่ตอนในแนวเดียว <laughs> ตอนเพราะเป็นแนวเดียว <laughs> เพราะเมียตอนแล้ว <laughs> เอาซ้ำนี้ครับเรา